สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่วง
NJ Story
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องนุ่น
เราอยู่โคเรียทาวน์
โคเรียทาวน์นะครับผมวันนี้จะพาน้องนุ่นมาทำอะไรครับ
มากินบุฟเฟ่ต์อีกแล้วทุกคน
ใช่แล้วแล้ววันนี้เราอยู่ที่ SINSA Korea Bar Korea BBQ and Bar ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะสปอนเซอร์จากร้านสินสา Korea BBQ and Bar นะครับก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในคลิปนี้ ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ก่อนไปรับชมอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเค ทุกคนเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับผมไป
ทุกคน
ทุกคน
ร้านอลังการมากเลย
ตอนนี้เราอยู่
ทำตัวไม่ถูกด้วย <laughs>
<laughs> ไม่ถูกด้วย โอเค ทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาร้านนี้นะครับเขามีให้เลือก 2 แบบคือ standard 399 แล้วก็พรีเมียม 499 499 คือสั่งในนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้ววิธีการสั่งเนี่ยก็คือสแกน QR code แล้วก็กดสั่งได้ที่มือถือนะทุกคน ส่วนน้ำเราก็ต้องไปตักเองนะครับ บาร์น้ำอยู่ตรงนู้น มีข้าวบาเล่ให้นะ แล้วน้องนุ่นจะกินอะไรครับวันนี้
นามยอน
รามยองน้ำยอง
ต้องทำเองด้วยอ่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่เขาให้มาเป็นเครื่องเคียงชุดแรกนะทุกคนก็จะมีแบบผักสลัดกิมจิต่างๆ น้ำจิ้มมีให้ครบเรียบร้อยทุกอย่าง น้องนุ่นหิวหรือยังคะ
อยู่แล้วเราตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่โอเคได้เดี๋ยวรอของแล้วสั่งกันเลยครับผม โอเคทุกคนอาหารมาแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเต็ง
จาจังมยอง
จามายองนะทุกคนตัวนี้นะน่ากินมาก
ใช่แล้ว
อันนี้หมูสามชั้นสวยๆเลยนะครับ กุ้งก็ตัวใหญ่ได้นะ ประมาณนิ้วนะตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่เบคอนพันเห็ด เห็ดพันเบคอนนะทุกคนมีใบชาให้มีสาหร่าย อันนี้สั่งได้เรื่อยๆ อันนี้กุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่น อันนี้เรียกว่า
รามยอง
จามายอง เดี๋ยวเราไปทำเองได้นะครับ แล้วก็มีไข่ม้วนเกาหลี อันนี้อะไรไก่ทอดซอส
ไก่ทอด
แล้วก็นู้นก็เป็นหมูสามชั้นนะครับ มีสามชั้นราดซอส มีอะไรครบเลย เดี๋ยวให้น้องนุ่นตักใส่กระทะเปิดประเดิมมันก่อนเลยทีเดียวน้องนุ่นจะเปิดด้วยอะไรคะลูก
อันนี้
จัดเลยจ้ะ นี่ ของฟินของน้องนุ่นนะครับ ดูนะฟังเสียงทุกคนชา
โอ้
เสียงแบบรุนแรงมาก โอ้โห ทุกคน ใครดูคลิปนี้ตอน 4 ทุ่มบอกเลย ตายครับผม สุดยอดเลยครับผม ทุกคน นี่สามชั้นของเราใส่เข้าไปดังชาชาชาหิวแล้วใช่ไหม จิ๊บไม่รอแล้วกันจิ๊บหยิบกุ้งเข้ามาแล้วครับเอากุ้งวางปึ๊บ
อ่า
นี่เลยทุกคนกุ้งวางไปที่เรียบร้อย วางอีก วางเข้าไป โห corn dog เข้ามาทุกคน ให้ดู corn dog อันนี้ corn dog นะครับ หน้าตาน่ากินมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราปิ้งกันก่อนนะครับผม อันนี้เลยจัดไปทุกคนนี่เนื้อเสือร้องไห้ ย่างเกรียมๆแบบนี้
อ่า
แล้วน้องนุ่นจะกินยังไงคะ
กินนี่
จะกินแบบเกาหลีวะหรือว่าจะจิ้มร้อนเหรอ
ร้อน
จิ้มเลยจ้า
เอาอันนี้แล้วกัน
ใส่ใบชาด้วยนะทุกคนใบชานี่อร่อยมากนะกินแบบเกาหลีนะ นี่ดูวิธีการกินแบบเกาหลีของน้องนุ่นนะครับ แล้วน้องนุ่นก็จัดเข้าไปหนึ่งคำรสชาติเป็นยังไง
กรัม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
เป็นเลยใช่ไหมโดนใจวัยรุ่นมากๆโอเคทุกคนอีกเมนูนะครับจาจางมายองนะครับเดี๋ยวน้องนุ่นจะชิมให้ดูนะครับผมเป็นไงคะ
ร้อนมาก
ร้อนเหรอมาร้อนๆเลยทุกคนเนี่ยคนเข้าไปแล้วก็
ดูดิควันเนี่ย
ยกขึ้นมาโอ้ยทุกคนเด็ดมาก เอาละครับ รสชาติจะเป็นยังไง ทุกคนใครดูอยู่ตอน4
อืม
ทุ่ม
อืม
ตาย
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
เข้าเลยใช่ไหมมาเดี๋ยวชิมบ้างเดี๋ยวชิมบ้างนะครับสำหรับชาจามยองชาจามยองเรียกถูกไหมชาจามยอง ดู กินแล้วปากดำเลย <laughs> อร่อยเลยนี่สำหรับกิมจินะทุกคนเป้งๆเลยครับ เดี๋ยวนุ่นชิมก่อนเลยเป็นไงรสชาติ
อืมอืม
ได้กิมจิมีหลายอย่างนะนี่ก็เป็นแบบถั่วงอกนะ
มันอร่อย
มาไก่ทอดดีกว่าไก่ทอดซอส นี่ไก่ทอดเด็ดๆเลย ซอสเผ็ดใช่ไหมเขามีซอสให้เลือกหลายซอสนะครับสำหรับไก่ทอดอันนี้น้องนุ่นเลือกเป็นซอสเผ็ดมานะครับแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรจัดเข้าไปเรียบร้อย
เอาแล้วนะ
หมับก็ให้กรอบร้อน
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยทุกอย่างครับผม อ่ะต่อครับน้องนุ่นเรากินไม่หยุดครับอันนี้กุ้งดองซีอิ๊วครับทุกคน จัดไปน้องนุ่นตัวกลมแล้ววันนี้
อืม กลมอยู่แล้ว
กลมอยู่แล้ว <laughs> โอเคกุ้งดองซีอิ๊วนะครับตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่นะ
ไม่ได้
แล้วก็ดู
ต้องกินกับสาหร่าย
ต้องกินกับสาหร่ายเหรออ่ะจิ๊บจัดสาหร่ายให้นี่ครับ กุ้งดองซีอิ๊วของร้านแซตินนะครับผม
นะ
จัดไป นี่กินแบบเกาหลีเกาหลี มีการดึงหางออกเล็กน้อยทุกคน แล้วก็ใส่เข้าไป เป็นยังไงบ้างม้วนเลยจ้ะ ฟินเบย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 โดนใจ เดี๋ยวจะชิม corn dog ให้ดูนะทุกคนนี่ corn dog ปกติซื้อที่งานตลาดนัดนะ40 กว่าบาทนะอันนี้แบบกินไม่อั้น กรอบมากเลย กล้องนิ่งมากเลยกล้องไม่ขยับเลย กล้องไม่ขยับไหนเลยทุกคนดู corn dog ดีอ่ะมันไม่ใหญ่มากนะกำลังดีแล้วก็ เขาทอดร้อนๆเนี่ย อร่อยอ่ะอยากกินอีกเลย ฟิน แล้วเดี๋ยวน้องนุ่นจะกิน3ชั้นนะทุกคนร้อนๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่สาหร่ายใส่ผักใส่กิมจิเข้าไปกิมจิอย่างนี้เลยกินแบบเกาหลีเกาหลีแท้ๆใส่ไม่หยุดนะครับกิมจิอัดเข้าไปชิ้นใหญ่ๆเลยทุกคนนี่
โอ้โหใหญ่เกินอันนี้เล็กๆพอ
โอ้ ใส่ได้ไหมอาชิ้นเล็กๆอ่ะเดี๋ยวน้องนุ่นขึ้น
เอากระเทียมเอากระเทียม
ใส่กระเทียมด้วยเอาให้ครบทุกอย่างทุกองค์ประกอบเลยครับ และน้องนุ่นของเราก็จะจัดคำนี้เข้าปากไปแล้วหมดหรือไม่ร่วนคำโคตรใหญ่เลยดู <laughs> เข้ากำปั้นเลยนะครับ เอาแล้วครับผมงาม
มา
โหเด็ดมากเลยทุกคน
อืม
โดนใจวัยรุ่นโอเคทุกคนอีกหนึ่งเมนูที่พี่จิ๊บชอบมากนะครับนั่นก็คือไข่หวาน อันนี้มันไข่หวานเกาหลีนะของญี่ปุ่นมันจะเป็นขาวๆใช่ไหมแล้วก็เหลืองๆอันนี้เขาจะมีความไม่ไหม้เล็กๆนะครับหอม โดนใจ วัยรุ่นมากๆวันนี้เรามาทำอะไรครับน้องนุ่น
รามยอง
รามยอนนี่เป็น station นะครับเราก็จะมาเลือกหน้าเนี่ย มันอ่านว่ารามยองหรือจามยอง
รามยอง
รามยอง เอาเส้นรามยองมาแบบนี้เขาจะมี ถ้วยกระดาษให้นะครับแล้วก็ เราก็มาเลือกหน้าใส่ได้เลยอันนี้คืออะไรซอสเหรอ
ซอส
ซอสอ่ะน้องนุ่นใส่หน้าก่อน ใส่หน้าเนี่ยมีชิวว่า
หอม
มีต้นหอมมีเต้าหู้ปลามีข้าวโพด มีอะไรนะผักใส่งาด้วยนะครับแล้วก็ซอสถั่วขาว โอเคทุกคนสรุปเครื่องนี้นะก็คือทำรามยองใช่ไหมจามมายองหรือว่ารามยองนะ
ยำยอง
รามยองนะทุกคน
แต่จำมันยองเป็นเส้นสีดำๆ
คือแกะออกมาเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้มันจะมี QR code แบบนี้ QR code เนี่ยมาสแกนตรงนี้แล้วก็ไปวางแล้วก็กดปุ่ม start ตรงนี้มันจะเหลือเวลาบอกเรา3นาทีกว่าๆพอเหลือ30 45ถึง30วิก็ค่อยเอาไข่เนี่ยมาใส่ในนี้แล้วตอนนี้มันก็จะเริ่มเดือดนะเพราะข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับร้อนๆนะทุกคนแล้วถ้วยเนี้ยเป็นถ้วยแบบ รับความร้อนได้นะครับผมเนี่ยเอาวิธีการทำนะทุกคนลองมาชิมดูนะ
ได้กลิ่นสาหร่ายหอมหอม
หอมไหมหอมไหมหอมหอม
หอมเนี่ยเดือดแล้วเดี๋ยวเราพูดเลย
เดือดแล้วเนี่ยทุกคนดูแป๊บเดียวเองเดือดแล้วข้างล่าง โอ้โหตายแล้ววันนี้อิ่มท้องแน่นอนได้มาแล้วทุกคนจารามยองรามยองจาจำยองอ่ะเดี๋ยวน้องนุ่นจัดการเลยค่ะทำยังไงบ้าง
น้ำย่อง ขอคนก่อน
คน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 ให้เข้ากันนะทุกคนใช้เวลาแค่3 นาทีนะ มันแบบเป็นเหมือนกับมาม่าเกาหลีป่ะ
ใช่เป็นมาม่าเกาหลี
ใช่มันคือมาม่าเกาหลีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมาม่าไทยก็6 บาท7 บาทมาม่าเกาหลีนี่ก็น่าจะแพงกว่านั้นนะแต่ว่าสำหรับร้านนี้ก็กินได้ไม่อั้นเลยนะครับผมอ่ะน้องนุ่นจัดไปสักหนึ่งคำ รสน้ำรสชาติจะเป็นยังไง เหมือนในหนังเกาหลีหรือไม่
อ่า
โอ้โหกินแล้วกลายเป็นนางเอกเกาหลีเลยทุกคนหน้าตาสดใส ผงพัง <laughs> เปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีนี่ดูเส้นดูเส้นดูเส้น โอ้โห เอาละครับผมจัดเข้าไปให้มับเลยเต็มที่หอมร้อนๆงาม เป็นไงครับรสชาติเหนียวนุ่มหนุบหนับ
ร้อน
ร้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องนุ่นกินก่อนนะทุกคนโอเคทุกคนนี่เป็นข้าวเขย่านะครับเนี่ยมีไข่ดาวมีกิมจิมีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องนุ่นจะทำให้ดูนะอ่ะน้องนุ่นทำยังไงครับทำให้ดูหน่อย
เอาต้องปิดฝาด้วย
ปิดฝาด้วยอันนี้ฝาอยู่นี่ฝาอ่ะฝาครับ แล้วทำไงต่อ เดี๋ยวให้น้องนุ่นทำให้ดูนะข้าวเขย่า โอเค ใช่เหรอทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่มันเป็นข้าวเขย่า
อ๋อเหรอ โอเคแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วต้องเขย่ากี่นาทีอ่ะ
ไม่รู้ เขย่าไปเรื่อย
โอเคข้าวเขย่า นี่ดูมาจากไหนเนี่ย
ๆดูมาจากหนังเกาหลี
อ๋อเหรอ อ่ะเสร็จแล้วไงต่อ โอเคให้ดูข้างในนี่
นี่
มันก็จะย้วยๆอย่างเงี้ยทุกคนข้าวเขย่าอ่ะชิมให้ดูสักคำหนึ่ง ให้น้องนุ่นชิมให้ดูนะครับข้าวเขย่า รับรองวันนี้เปรมมาก
อร่อย
อร่อยกินหมดไหม
หมด
หมดโอเค ทุกคนนี่คือเนื้อเสือร้องไห้นะครับนี่คือเนื้อนะ เดี๋ยวเราจะมาย่างให้ดูกันทุกคนเนี่ยเขาจะแล่มาแล้วก็ม้วนๆให้เรานะครับเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราดึงให้มันสวยๆงามๆก่อนนะทุกคนนี่ เนื้อเสือร้องไห้เป็นแบบนี้นี่เองอ่ะนี่ทุกคนแบบนี้เลยแล้วก็วางลงไปป๊าบเรียบร้อย โอ้ดูแล้วมันจะหดตัวเห็นไหมมันหดไหมมันหดไหม มันโดนความร้อนมันก็จะหดตัวทุกคนแล้วก็พักก้านมานิดนึง ฉ่ำๆอย่างนี้น่าโดนใจมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น3ชั้น ฟังเสียงไว้ทุกคนฟังเสียงไว้นี่แหละใครดูอยู่เที่ยงคืนนะ ดูไปดูไปแล้วก็ชิมไป เอ้ยสุดยอดแล้ว คนได้แล้วเสือร้องไห้ของเรานี่จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยครับผมจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป อ่ะ เราจัด บอกเลยฟินมากโอเคทุกคนนี้เราสั่งมาเพิ่มนะครับซุปไข่นะทุกคน เอาไว้ซดน้ำแล้วก็อันนี้เป็น อะไรนะคิมมาริแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเชอรอยเดี๋ยวเราจะย่างเนื้อเชอรอยกันดีกว่าทุกคน นี่นะครับทุกคนฟังเสียงให้ดีนะทุกคนนี่เนื้อเชอรอยแผ่นเท่าหน้าน้องนุ่นเลยครับนี่โอเคใช้ได้ แล้วก็ฟังให้ดีฟังให้ดี ชา ชา
มันมีหมูติดในนี้
ทุกคนกินคิมมาริเด้อนี่ของกินเล่นของเกาหลีนะครับนี่จริงๆเรากินจนอิ่มแล้วแหละแต่ว่าเราเพิ่งมากินของกินเล่นกัน กิมมาริ กรอบ อร่อย ได้ผ่านโอเคทุกคนตอนนี้ก็กินมาได้ จนหมดแล้วนะครับซึ่งน้องนุ่นสั่งข้าวเขย่ามาก็กินไม่หมดนะทุกคน และสิ่งที่น้องนุ่นทำคืออะไรครับ เอ๊ะไปตักไอติมมากินแล้วทุกคน นะอร่อยไหมไอติม กินให้ดูหน่อยเร็ว น้องนุ่นของเราตักไอศกรีม กินข้าวไม่กินหวาน ก็เป็นคนดีได้ ไหนป้อนมันจิ้มหน่อยเร็วสักคำหนึ่ง ว่าไอศกรีมอันนี้ไอติมอะไร
มะนาว
ไอติมมะนาวนะทุกคนเดี๋ยวเราชิมไอติมมะนาว เปรี้ยว เย็นหวานมือเยอะเปรี้ยวมากเลยทุกคน โอเคทุกคนเราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้าน
ชินชา
ซินชาโคเรียบุฟเฟ่บาร์บีคิวบุฟเฟ่นะทุกคนก็มี2ราคาให้เลือกนะครับพรีเมียมกับ
โคเรียบุฟเฟ่
standard ทุกคนก็มาชิมกันได้นะครับรสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติก็อร่อยนะโอเคแต่ว่าปริมาณอาหารที่มันเป็นพวกของทานเล่นเช่นจาจามายอนข้าวยำอะมันเยอะไปหน่อยแล้วกินไม่หมด
น้องนุ่นกินข้าวยำไม่ใช่เด็กข้าวเขย่าใช่ไหมเหลือนะทุกคน
ข้าวเขย่าไม่หมด
ก็สำหรับเขาเรียกว่าอะไรบาร์บีคิวเกาหลีนะครับก็ของครบมากแนะนำเลยอยากให้มาลองทุกคนมันคือของครบมากแล้วก็มีของเกาหลีหมดเลยแล้วก็มีจาจายองมีรามยองใช่ไหมทำเองได้ด้วยนะครับมันเลยแบบ
ใช่
คูลมากๆเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณร้านสินสานะครับสำหรับสปอนเซอร์คลิปนี้ชินชานะครับสำหรับสปอนเซอร์คลิปนี้นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบาย
ชินชา